สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ สปอย show me the money นะครับ รอบนี้ยังคงเป็น Official Performance หนึ่งนะครับ การปะทะกันระหว่าง พี เอ็กซ์ พี กับ Trap Trap นะครับ Mic Selection ครับของฝั่ง พี เอ็กซ์ พี เลือกยากมากนะครับ คือมี สอง คนที่ พี ดี ต้องเลือกที่ต้องตัด หนึ่ง คนนะครับ ออกเพื่อเลือกอีกหนึ่งคนขึ้นเวทีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับส่วนอีกหนึ่งคนก็ตายในทันที แต่สิ่งที่มันยากก็คือต้องเลือกระหว่างเวจีกับ Ring of King ถือว่ามีประสบการณ์ทั้งคู่ครับแล้วก็โหดทั้งคู่ แต่ว่าพี่ปอนพีฮอตเนี่ยกับท่านเซอร์ป๊อปปารอสตัดสินใจส่งเวจีลงสนามไปนะครับ เล่าเรื่องราวของการมีศีลในตนเองส่งความ art ให้ชมแบบเต็มตานะครับเซอร์ก็มาคมคายดีมากนะครับเวจีวาจาก็มาแบบไหลๆเหมือนที่แกเคยทำนะครับพี่ปอนก็ยังเล่นคำได้ดีเหมือนเดิมนะครับเฟดดี้ถึงกับยอมรับเลยว่านี่คือศิลปินจริงๆ ทุกคนคือคิวมาก ก็เป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งเลยแหละครับส่วนสรุปนี่ก็คือ Ring of King ก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยโดยที่ไม่ได้แรปสักคำเดียวเลยนะครับก็ร่ำรากันไปตามระเบียบนะครับแต่ทีมคู่แข่งอย่าง Trap Trap ไม่ยอมให้ผ่านไปโดยง่ายๆนะครับรอบ Mic Selection พวกเขามี สอง คนที่ต้องให้ พี ดี เลือกนะครับคือเขาเอากายจีจี้กับชูก้าบาร์เบอร์มาตัดสินกันว่าจะเลือกใครดีนะครับใครซ้อมดีรามดีคนนั้นก็ต้องได้ไปต่อส่วนอีกคนหนึ่งก็ต้องตายในทันที จากความเดือดของ beat เขาเลือกเอากายจีจี้ลงโชว์กับ พี ดี ครับเริ่มโชว์ครับมาด้วย สอง พี ดี คู่หูจากแก๊ง Already Dead มาโชว์ความเดือดนะฮะด้วยการสรรเสริญตัวของพวกเขาเองนะครับภายใต้คำจำกัดความว่าม้ามืด เพลงนี้คือเพลงม้ามืดครับแล้วคือเถื่อนจริงครับโดยเฉพาะท่อนกูเป็น พี ดี กูเป็นพ่อมึงเนี่ยยังเดือดเลยครับเหมือนมาดูคอนเสิร์ตจริงๆส่วนกายจีจี้นี่คือหลุดหลุดโลกไปเลยครับแต่ที่ชอบสุดนะยังฮาครับเป็นท่อนเอ่อเต่ามึงเหม็นนะครับใช้โลออนนะของยังกูนะครับคือใครได้ดูนี่ต้องบอกว่ามันฮาแล้วมันก็เดือดด้วยนะครับคิดได้ไงนะครับแต่การโชว์เดี่ยวครับ พี เอ็กซ์ พี เนี่ยเอาพราด้ามาดับความเดือดนี้ครับสาวสวยมาพร้อมกับความขาวสปอตไลท์ชุดสีขาวนะครับเพลงที่สดใส ตอนแรกเนี่ยมาโชว์ด้วยเสียงสุดไพเราะนะครับแต่แฟนฮิปฮอปก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เธอจะแรปนะครับเพราะรอเธอแรปอยู่ แม้ว่าโชว์จะติดหูเอามากๆ แต่ว่าถ้ามันไปติดตรงแรปน้อยเนี่ยมันก็จะแย่นะครับแต่ใครจะไปรู้ว่าเธอได้ทิ้งความเดือดดาลไว้ช่วงท้ายโชว์ซึ่งทำได้ตามแผนของโค้ชทุกอย่างและปิดด้วยมงลงหัวของเธอนะครับเรียกได้ว่าโลกสดใสไปชั่วขณะ แต่ทางแทร็ปแทร็ปนี่มาแก้เกมครับด้วยการส่งสไปซ์ครับเด็กแสบครับในรอบมาสเตอร์โชว์นี้มาด้วยเพลงเพชรเม็ดโตดนตรีขึ้นมานี่เป็นเกินหมอลำเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใช้ลำคอลูกทุ่งของแกปล่อยรามที่มีคำว่าถ้าพี่รวยถ้าพี่รวยพี่อยากจะมีอีโก้จะจ้างโปรดิวเซอร์ที่ดังกว่าพี่นิโนอันนี้อันนี้ผมไปลิเกแล้วนะแต่ว่าโอ้โหน้องเขาลูกคอนี่สุดจริงนะฮะก็คือแบบโอ้ โคตร create เลยนะครับแล้วก็มาอวดร่ำอวดรวยตามสไตล์ครับทีมละครับ น้องแกนี่คือแบบอะไรจะโหดขนาดนั้นนะครับแรปมีลูกคอด้วย คือฟังแล้วมันแปลกแล้วมันติดหูจริงนะ ลูกทุ่งชาวแทร็ปสไตล์ชัดเจนมากนะครับกายจีจี้ออกมาพูดถึงกับกังวลเลยบอกว่าสไปซ์เนี่ยก็เจ๋งจริงนะ ไม่รู้จะเชียร์ใครเลยคนหนึ่งก็แฟนเขานะครับ นั่นก็คือพราด้าคนหนึ่งก็น้องเขาส่วน ซี ทู เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเพลงนี้ออกมานี่ดังแน่นอนนะครับ แล้วก็ถึงเวลาระทึกใจนะครับ คะแนนโหวตออกมานะครับ พี เอ็กซ์ พี ได้คะแนนไปที่หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นคะแนน ส่วน Trap Trap ได้คะแนนไปที่หนึ่งล้านสี่แสนคะแนน ห่างกันถึง หกหมื่น คะแนนนะครับ นั่นก็คือห่างกัน หก คนนะครับ เพราะว่า หนึ่ง คนต่อหนึ่ง point รู้เลยว่ามันมาทางแท็บแท็บแต่แรกนะครับ เพราะว่าสีหน้าแววตาของโค้ชของลูกทีมดูมั่นใจแล้วก็เฮฮากันมากนะครับ ส่วนอีกหนึ่งฝั่งหนึ่งก็เหมือนรู้ตัวแล้วก็เศร้าไปเลย แต่น่าเสียดายแต่แรกก็คือ พี เอ็กซ์ พี นี่คือเต็งจ๋าเลยนะครับ จากรอบ พี ดี Show เนี่ย พี ดี ทำไว้ดีมาก แต่พอมาดวลมาทำโชว์แข่งแล้วเนี่ย ก็เจอแต่ความแพ้พ่ายเนี่ยถึงความรู้สึกมันมันต้อง down แน่นอน แต่ พี ดี เขาคงไม่ยอมแพ้แหละฮะ My Selection เนี่ย เมื่อพลาด้ายังดับความเดือดนั้นไม่ได้นะครับ มาต่อกับลูกเล่นของสไปซ์อีกสรุปแล้ว พี เอ็กซ์ พี ก็ต้องตัดคนออกอีกหนึ่งคนนะครับ ระหว่างพาด้ากับเวจีพราด้าถึงกับหลั่งน้ำตาครับ หลังจากได้รับคำชมว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ จนถึงรอบนี้นะครับ พี ดี ก็ทำทุกอย่างเพื่อเธอไม่ว่าจะเป็นเธออาจจะเคยประกวดนางงามมานะครับก็เอาใส่เข้าไปในโชว์ด้วยนะครับ ให้เธอได้เต็มที่กับเธอในวันนี้ และเป็นวันสุดท้ายที่ได้โชว์เต็ม และเธอก็โดนตัดอ่อนนะครับ ตัวแทนคนเดียวก็คือพี่ปืนเวจีวาจาตัวเต็งอีกคนหนึ่งของรายการนี้นะครับ ที่จะพา พี เอ็กซ์ พี ท้าชิงแชมป์ต่อไปนะครับ สู้ต่อไปครับ พี เอ็กซ์ พี แม้ว่าจะเหลือเวจีอยู่คนเดียวแต่พี่เขาก็ยังมีพิษสงอยู่นะครับ และท่านล่ะครับคิดยังไงครับกับรอบนี้ในวันนี้พอใจกันหรือเปล่ากับผลการแข่งขัน แล้วก็รู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเราด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ วันนี้ต้องไปก่อนสวัสดีครับ